อยู่ท่ามกลางแม่น้ำวนเวียนอยู่ทุกคนอุ้ยน่ากลัวไหม น่ากลัวมากๆ ดูนะทุกคน วิวสวย ตอนนี้เราก็จะกำลังจะพายเรือเข้าฝั่งนะ บุ้งว่าจะถึงฝั่งเมื่อไหร่ แต่ว่าเราก็พายอยู่ตรงนี้ละ พายเรือเข้าฝั่งกันดีกว่าทุกคน อืม วิวงามๆ พายเรือเข้าฝั่งกัน มาพายเรือลิ้นเด้อทุกคน บริเวณมาพายเรือลิ้นเด้ตกได้นี่ ตกแม่น้ำแล้วไปบ่ได้ ต้องพายเรือ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติภูเขารอบล้อม วิวงามงาม การผจญภัย คนเดียวกลางภูเขา เหมือนในหนังเลย งูอนาคอนดา วูขึ้นมาแท้ๆทุกคน งูอนาคอนดานะนะ มีงูอนาคอนดาแท้ๆเฮ็ดจังได พายเรือ งูอนาคอนดา เหมือนเลย เหมือนในภาพเลย น้ำเขียวขนาดคุณ น่ากลัวไหม ปลูขึ้นมาเป็นหอน เหมือนมังกรน่ะ เห็นอะไร น้ำก็เขียวแต่แท้ เอ้า ไปทางใดเลย แต่เราไม่กลัว เพราะเราว่ายน้ำเป็น แล้วก็เราก็ไม่กลัวน้ำอีก นี่วิวงามขนาด วิวสวยๆ วิวงามงาม ธรรมชาติล้วนๆเลย คุณดูสิ หนองกว้างใหญ่นะ ถ้ามีดอกบัวเนี่ย ลูกสิงามหนองเนี่ย แต่มันบ่มีดอกบัว เขาบ่ได้ปลูกดอกบัวใช่ เขาปลูกดอกบัวใช่ค่ะ ตอนนี้เราก็พายไปเรื่อยๆ ก็จะถึงฝั่ง แต่บ่รู้ว่าจะถึงฝั่งเมื่อไหร่ เราก็พายไป พายเรือมือเดียว มือข้างเดียวเองเลย เพราะว่า ข้างนี้ข้าจับโทรศัพท์ วิวงามปะทุกคน เอาวิวให้ทุกคนได้เบิ่ง ดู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 เห็นเขาตัวป่า มันลอยมาเป็นหมู่เป็นฝูง ปลา ตัวขาวๆใหญ่ๆอะ เห็นเขาตัวปลา เหมือนมืดฝนกำลังจะมานะ นี่คือเรือ เหืออย่างเหือนะ เราต้องย่านเรื่องหัว ความแข็งแกร่ง ชุดยอด มันก็จะเป็นสายห้วยออกไปใส่ หน้าผา เอาวิวให้เบิ่งเลยทุกคนจนเราสิพายเขาพัง ฝั่งของเราคือทางโน้นเลย เราต้องพายเข้าทางโน้นได้เลย นี่เขามาพิษพังแล้ว เราก็ต้องพายกลับ อึ๊บ ไป นู่นแหละต้นไม้ มีต้นไม้ที่บ่มีใบไม้อะล่ะ นั่นคือฝั่งของเรา เราต้องไปให้ถึง ไปเบิ่งว่าเฮาสิฮอดพุ่นดนบ่ ไปเรื่อยๆ ใกล้ถึงต้นไม้แล้วทุกคน โอ้ย ป่าบอนใหญ่ขนาดเลย นี่ต้นไม้ที่เราจะไป เราก็จะเอาเรือเข้าไปฝั่งแล้ว มีเรือสองลำนะ เออ ต้นไม้ในงามแต่ แต่บ่มีใบไม้ นี่เป็นต้นไม้ หอยแดงก็จับกูดปูดกาดปะ นี่เหือตัวนั้นสีบัวเหือตัวนั้น โอเค ทุกคน จบทริป พาทุกคนไป ไปโจรภัย โอ้ ต้นไม้งามขนาด นี่ก็เป็นกลางหนองเลยเนาะ แล้วก็วิวภูเขางามๆ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปต่อไป เอาเรือเข้าฝั่งก่อน